อยากเป็นลูกเขยของแม่เจ้าและอยากเป็นลูกเขยของพ่อเจ้าอยากเป็นลูกเขยของแม่เจ้าและอยากเป็นลูกเขยของพ่อเจ้า โอ้ผู้สาวเจ้านั้นเป็นลูกผู้ใดไอเฮ็ดเจ้าในมือนั้นและไอหลงโพรู้สึกถึกใจไอเลยก็โพสลงเฟซไอเลยเข้าไปกดใจเพราะย้อนว่าเจ้าน่าฮักไอเลยอยากจะเข้าไปทั้งใด เพราะตอนว่าทันมีแฟนขอคงแค่มันคงจะดีเพราะเจ้านั้นน่าฮักอยากได้มาเป็นไม่สดีถ้าเป็นแบบนั้นแล้วว่ามันคงจะดีและก็อยากให้เจ้านั้นลองมาสนใจไอ้แน่ baby หน้าตาของไอ้อาจสิบ่หล่อเหลาแต่เธอในความจริงใจไอ้มีเต็มกระเป๋าขอให้เจ้านั้นหันมาได้นอนน้ำกันแน่เพราะว่าไอ้นั้นอยากได้เจ้ามา take care อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางข้าดองเท่าใดสิให้พ่อไปทำขอเพียงน้องนางเปิดใจ อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางข้าดอกเท่าใดสิให้พ่อไปทำขอเพียงน้องนางเปิดใจอ้ายแน่ เปิดใจอ้ายแน่ เปิดใจอ้ายแน่ เธอเธออินโม ว่าไอ้ที่ไอ้ได้เห็นหน้าเจ้าไอ้ก็อยากจะทักเลยอยากจะเอ่ยคำเมาออกไปเลยอยากจะถามใจเธอเป็นลูกผู้ใดเวลาที่เจ้าส่งยิ้มมันเรียนในใจของไอ้และนายเท่านั้น พอเห็นแต่เจ้าจะแวบแวบคอยบอกได้เห็นมือตาเส้นเข้าใจและเบิกโทรให้พร้อมเล็กได้มาให้ได้ก็ให้ด้วยยิ้มไปไม่เบิดเมื่อเบิดคืนก็ย้อนว่าเจ้านะฮักก็เพราะว่าเจ้านะฮักไอ้เลยก็เข้าไปทัก Messenger เฟซไปเลย girl หากไอ้น่าได้บ่ก็สิบอกพ่อแม่ไปขอเองก็เจ้านั้นงามอีหลีอยากได้เจ้านั้นมาเป็นคู่ชีวิต แต่ว่ามันติดที่ไอ้นั้นบ่ลอย ไอ้นั้นบ่ลอย yeah แต่ว่า ไอ้ก็หักสิพอเด้อเธออย่าคิดเธออย่าคิดนะจ๊ะอ้อถ้าสมมติว่าเรานั้นเป็นแฟนกันถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดีเพราะไอ้คนดีหน้าตาก็บ่ได้หล่อแต่พอผมนั้นก็บ่ได้รวย แล้วทำยังไงจังสิได้เป็นลูกเขยก็ แต่งตัวผมนั้นมันโคตรเชย ผมอยากเป็นผมอยากเป็นลูกเขย ได้ยินว่าผมผมอยากเป็นลูกเขยก็อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากมีผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางถ้าดองเท่าใดสิให้พ่อไปทำขอเพียงน้องนางเปิดใจผมแน่อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางถ้าดองเท่าใดสิให้พ่อไปทำขอเพียงน้องนางเปิดใจผมแน่
ครับผมอ่าไพศิษฐ์สันทองนะครับผม อ่าชื่อเล่นชื่อบูธปัจจุบันนี้อายุสิบสองไอ้ยี่สิบสองปีนะครับผม <laughs> ขอโทษด้วยครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเรียนอยู่ที่อ่า โรงเรียนธรรมิกวิทยาเป็นโรงเรียนของเอ่อ เพชรบุรีนะครับเขาย้อยนะครับผมเป็นโรงเรียนของพระเทพนะครับผมเป็นโรงเรียนของเอ่อพระมหากษัตริย์นะครับที่ผมเรียนนะครับวันนี้นะครับผมมาถ่ายทำวิดีโอในเพลง อยากเป็นลูกเขยครับแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนเห็นไหมว่าผมหล่อไหมถ้าผมหล่อก็ เอ่อก็ ขอกำลังใจนะครับขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะตอนนี้คือผมอยากได้ Canon กับ GoPro นะครับผมซึ่ง ถึงแม้ผมจะเล่นไม่เป็นนะแต่ว่าผมอยากได้ GoPro เอาไปให้คนที่ผมรักแล้วก็กล้อง Canon เนี่ยประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยผมอยาก ได้เอาไว้เป็นของผมเองเพราะว่าผมนี่ เรียนเขาเรียกอะไรนะจบหลักสูตรการถ่ายภาพมานะครับ ก็ ผม เรียนปัจจุบันนี้อยู่ม สาม จะจบแล้วนะครับผมปีหน้าก็จบแล้วครับแล้วก็ผมจะไปต่อปวชอีกสามปีนะครับผมแล้วก็ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอยากเอาผมไปร่วมด้วยก็ ติดต่อได้ที่ผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยว